ทัน
อัญชันอัญชัน
อัญชันน้ำผึ้งมะนาวใช่ไหม
เออใช่อัญชันน้ำผึ้งมะนาว
ความที่ให้เอากระดาษมาก็คือ แจกแล้ว ในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพที่ได้สมทบทุนเข้าสู่กองทุนน้ำปานะ ไว้สำหรับถวายพระเณรที่อบรมบาลีสนามหลวง ในคราวครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาในผลบุญเป็นอย่างยิ่งขอความสุขสวัสดีแล้วก็ผลบุญจงเกิดขึ้นแก่ญาติโยมทั้งหลายแล้วก็แก่คณะครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ได้ร่วมกันสมทบ แล้วก็เป็น กำลังสำคัญในการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาขอเจริญพรแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
ภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ
แม่นโอเค
เกือบไม่ผ่านกันใช่ไหม
ความที่ให้เอากระดาษมาก็คือ ในชีตมี นะครับ มันไม่ใช่อะไรหรอกในชีตมี
มันไม่ล้อกัน
นะครับท่านไปประโยชน์แน่นอนครับประโยชน์แน่ๆแหละ แต่ว่าเอามาใช้ด้วยนะครับ3ข้อนี้ท่านผิดกันเยอะ อันนี้คือที่สังเกตเห็นในปัจจุบันนะครับ3ข้อนี้ผมกลั่นกรองมาจากอาจารย์นพพรกลั่นกรองมาจากอาจารย์สรินและกลั่นกรองมาจากตัวผมเองนะครับกว่าจะรวบรวมชีตตรงนั้นได้ผมใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะ ชีตแค่นิดเดียวที่พวกท่านได้ไปนะครับเพราะฉะนั้นที่ผิดเห็นข้อเสียของตัวเองแล้วไปแก้นะครับ ถ้ามีคราวหน้าผมให้ผิดที่เนี้ย ผมให้ศูนย์เลย ผมนึกว่าไม่ใช่ผมนึกว่า เรื่องมาตัวใดตัวหนึ่ง อย่าใช้ทั้งสอง ควรใช้ตัวใดตัวหนึ่ง นะครับ โอทิสาพรณา โลกากัตตาก็ได้ครับ ผู้กระทำ